สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีสินค้ามานำเสนอ ก็คือจอ Android ติดรถยนต์ยี่ห้อ MICHIGA QLED สี่หกสี่ จอ Android ขนาด เจ็ด นิ้วความละเอียด Full เอช ดี ที่มาพร้อมจอ QLED ความละเอียดสูง แรมขนาด สี่ กิกะไบต์ และรอมขนาด หกสิบสี่ กิกะไบต์ มาพร้อมกับ CPU แปด Core ประสิทธิภาพสูง เพิ่มคุณภาพเสียงด้วย DSP สี่สิบ Channel รองรับกล้องแบบ เอ เอส ดี หนึ่งพันแปดสิบ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม พร้อมกับช่องใส่ซิมการ์ด และเสา WiFi ห้าจุดศูนย์ ช่องเสียบไมค์ขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร รองรับการใช้งาน Apple CarPlay Android Auto ทั้งเสียบสาย และไร้สาย จอกระจกสวยงามดูหรูหรากระทัดรัด ด้วยจอขนาด เจ็ด นิ้ว หรือขนาด สอง ดินสามารถใส่แทนวิทยุเดิม หรือเปลี่ยนกรอบวิทยุใหม่ สามารถใช้งานได้ครอบคลุมทั้งดูหนังฟังเพลงเล่นเกม และเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆ หากท่านสนใจเป็นเจ้าของเจ้า MICHIGA QLED สี่หกสี่ จอ Android ขนาด เจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน พี วัน Car Audio ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนึกถึงเครื่องเสียงดีๆ นึกถึง พี วัน Car Audio สวัสดีครับ